ก็อย่างที่เล่าค่ะ ก็คือโปรเจกต์นี้ก็คือเขตกับแนทติดต่อ <laughs> นัดมาเซอร์ไพรส์มากคือบอกพี่กุ้งผมจะขอเข้ามาบอกอะไรหน่อย
<laughs> ผม คือครับ คือมามีมีเรื่องจะปรึกษาพี่กุ้งนะครับเอ่อ่ก็เลยก็เลยนัดพี่กุ้งเข้าไปคุย
ใช
คือจริงๆแล้วติดตามพี่กุ้งมา แล้วก็ทราบว่าพี่กุ้งมีโปรเจกต์นะครับของ IDOL IDOL EXCHANGE ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แล้วก็ทางเราเองอ่ะเนื่องจากเราทำ myfun อยู่เรารู้สึกว่ามันน่าจะแบบสามารถจอยกันได้ร่วมมือกันได้นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจก็เลยไปเรียนปรึกษาพี่กุ้งครับ
ก็พี่ก็เอ๊ะเขตจะมาหาเราทำอะไรคุยพี่ก็คุยกับแฟนพี่ว่ามันจะทำอะไรเขาเขาทำละครเขาทำซีรีส์เราจะทำอะไรกับเขาได้นะอะไรอย่างงี้ตอนแรกคิดเลยว่าเขาคงจะมาขอ cast เด็กจากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆเด็กเราอาจจะสวยไม่พอ <laughs> แซวแซวแซว
อ่า ฮะ ไม่จริงๆแอบเล็งไว้ด้วยครับพี่
จริงเหรอคะอย่าลืมเอาไปใช้นะแซวแซว
<laughs> ครับ ครับครับ
ก็ก็เลยรู้สึกดีค่ะ เพราะว่าพี่ก็อยากเติมเต็ม IDOL EXCHANGE ให้แบบว่าให้มันกว้างขึ้นให้มัน mass เพราะว่าพี่ประกาศไว้เลยว่าจะทำ T-Pop ตั้งแต่กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ว่า
ครับ
T-Pop ต้องกลับมา
อือฮึ
แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะมีอะไรก็ช่างตอนนี้กระแส T-Pop มาแรงจริงแล้วรู้สึกว่าอย่างน้อยเราเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนรุ่นใหม่ เพราะว่าไม่งั้นฟังแต่เพลงต่างชาติแล้วเพลงไทยล่ะ เพลงไทยดีๆ มีเยอะมาก แล้วหลังจากโปรเจกต์นี้เนี่ยที่ X กับ myfun แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามี
ครับ
X กับอีกกลุ่มหนึ่งอีกนะคะ
ครับ
ในเรื่องของเพลงซึ่งเราจะเอาเพลงเก่ามาให้ไอดอลรุ่นใหม่เนี่ยร้อง เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะตอนนี้กำลังคุยอยู่กำลังจะจบ
ว้าว น่าสนใจมากครับพี่
ซึ่ง
ครับ
พี่ๆที่จะมาร่วมเนี่ยบอกเลยว่าเพลงเขาแบบคุณภาพมากๆเลยกำลังคุยกันอยู่จะ
ครับ
finally เร็วๆนี้แล้วก็จะรีบส่งข่าวค่ะทำให้น้องๆรุ่นใหม่ได้ฟังเพลงที่เรารู้จักเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วยี่สิบ
โอ้โฮ
ปีที่แล้ว เพลงฮิตเราจะเอากลับมาร้อง
ครับ
แต่ณตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยกุ้งก็ได้มีก่อนที่จะปิดครั้งนี้เนี่ยก็จะมีทางพันธมิตรอีกฝ่ายหนึ่งก็คือ Love It Entertainment ก็จะให้เพลงสำหรับวงมาร้องได้ด้วยในบางเขาจะแบ่งบางส่วนมาให้เราเอามาใช้
ครับ
ซึ่งจะทำให้ทุกคนบอกว่ามี live streaming ทุกเดือน
ครับ
จะน่าเบื่อไหม
อะฮะแล้ว
อ่าแต่เราบอกเลยว่าเรามีธีมทุกเดือนไม่เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
เรามีเพลงหลากหลายให้น้องเลือกร้อง เพราะฉะนั้นคุณไม่มีการที่จะดูซ้ำๆทุกเดือน
ครับ ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ คือ myfun เนี่ยค่ะ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นแพลตฟอร์มนะคะที่เรามองเห็นว่าเฮ้ยทุกวันนี้ศิลปินดาราไทยไอดอลไทยเนี่ยมีศักยภาพ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบแฟนต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากรวมถึงแฟนๆไทยเองที่อยู่ต่างจังหวัดเดินทางไม่ได้อะนะคะ ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็เลยเกิดแพลตฟอร์ม myfun นี้ขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นตัวเชื่อมต่อนะคะ ก็สามารถมาพบมาเจอมาดูโชว์ดีๆกันได้ที่ myfun ค่ะ
ใช่ ก็ต้องบอกว่าแต่ละครั้งเนี่ยมีมีวงที่มาร่วมมากกว่าสามครั้งนี้จะมี สามสิบสอง ถึง สามสิบสาม วงนะคะ ตอนนี้ยังมี confirm เข้ามาเพิ่มอีก แล้วถ้ากลับไปสู่สภาพปกติ เราเชื่อว่าก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมคือ เจ็ดสิบแปด วงต่อ
โอ้โ
สองวัน
ว้าว
ฮ
เพราะฉะนั้นคุ้มค่ามากค่ะ
โอ้โฮ
มีบัตร myfun นี่แบบดู
ว้าว
ครับ
กันเต็มอิ่ม
ยาวไปเลย
ยาวครับพี่ยาว
ยาวไปยาวไปเลยอะไรอย่าง
ค่ะ
ครับครับ
เงี้ยค่ะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะมันมันเลยความคาดหวังแล้วจริงๆแล้ว myfun น่ะไม่ได้เพิ่งเปิดตัว myfun เปิดตัวมาแล้วประมาณสองปีนะครับเพียงแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ทำข่าวไปนั่นเองเราทำกันในในในกลุ่มของคนที่รู้จักเรื่องของสตรีมมิ่งจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อตรงเนี้ยผมว่ามันเป็นเรื่องของการการแลกเปลี่ยนโอกาสซึ่งกันและกันมากกว่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าเอ่อ myfun เองเนี่ยต้องการที่สนับสนุนนะครับโปรเจกต์ดีๆเพื่อน้องๆศิลปินไทยนะครับที่ได้มีโอกาสก้าวไกลไปทั่วโลกครับ
My Fun Club เราเปิดกว้างนะครับ ทุกท่านที่สนใจสมัครได้ฟรีเลย พวกที่ต้องการเป็น creator นะครับ ใครสนใจเดี๋ยวเราพร้อมเราจะแจ้งอีกทีนึงนะครับ ทุกคนสามารถสมัครได้เลย แล้วก็หาแฟนคลับของตัวเองได้เลย แล้วรับรายได้ได้เลยนะครับ ดีกว่าไปทำแพลตฟอร์มอื่นๆครับผม
ค่ะ ส่วนสมาชิกใน IDOLEXCHANGE ทั้งหมดก็คงจะมาร่วมกับตรงนี้แน่นอน
ยินดีครับ
ยินดีมากๆ
ก็จะสามารถใกล้ชิดกับน้องๆไอดอลทุกๆวงที่อยู่กับ IDOLEXCHANGE มากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็เชื่อว่าความสนุกจะไม่สิ้นสุดจากนี้ไป
อืม
ครับ
ถึงแม้จะมีโควิดมาอีกระลอกหนึ่งเราก็จะจัด
ใช่
พอแล้ว
คอนเสิร์ตได้
ใช่
อ่าได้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 
อ่ะเอาเราบอกว่าอ่ะถ้าเกิดมันพลิกล็อกเกิดกลับมาอีกก็ยังดูออนไลน์ได้
ดูได้ครับดู
อ่าใช
ไง
ได้ดูได้ครับ
ก็จะไม่มีการหยุดจัดอีกแล้ว
่
ครับครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องครับพี่ครับ
ใช่
ใช่ครับ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ IDOLEXCHANGE อยู่แล้วนะครับผมงานนี้นะครับไม่ต้องหมดเสียดายอีกแล้วสำหรับใครที่เดินทางไปไม่ได้ครับก็ดูได้นะครับออนไลน์ผ่านทาง myfun ได้เลยครับผมหกเจ็ดนี้เริ่มโปรเจกต์แรกด้วยกันครับ